เบื่อแล้วเป็นคนอยากเป็นปลามาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีทุกคนครับรีเกม Roblox กับแบบ <coughs> Be Fish นะครับหูเสือแต่นี่ครับเป็นเกมแนวที่เราต้องเป็นปลาหนึ่งวันนะฮะเราต้องกินอาหารเข้าไปเรื่อยๆนะฮะกินพวกอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ผมได้497 แล้วกินกุ้ง ตอนนี้กลายเป็นปลาทอง แล้วก็กินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เป็นตัวแบบนั้นโหเป็นโคตรเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยมาทางเราปะเนี่ย วิ่งเลยวิ่งเลย โอเคเข้าไปแล้ว แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงตัวใหญ่ไว้นะ แต่ถ้าเจอตัวเล็กกว่าแล้วก็กินเขาได้ นั่นแหละ มานะฮะ กินเข้าไปเรื่อยๆ ชิบชิบ รางวัลฟรี ไม่มีอะไรอุ้ย เราตัวใหญ่ไม่พอเขาก็สิ สวยได้ไง เอื้อ ตาย เปลี่ยนปลานะเป็นตัวนี้ ตอนแรกเราเป็นปลาทองรอบนี้เขาเป็นปลาตัวนี้ป่ะ มา เริ่มกิน ยำยำอุ้ยมาถึงก็ระดับแสนอยู่ใกล้ๆเลย ระดับแสนอยู่ใกล้ๆเลย โอเค ไปดีกว่า โอ้ย ไปทางไหนก็มีแต่ตัวใหญ่ <coughs> เสลดผมเยอะนะฮะ เฮ้ยเขาตามหลังเรามา สวยแล้ว กินเข้าไปเรื่อยๆ ชิบชิบ กินกิน ยำยำ ชิบชิบกินไป ไม่เห็นมีตัวเล็กมาเลยอะ ผมไม่ค่อยเจอตัวเล็กเลย เจอแต่อาหารพวกเนี้ย เบื่อแล้ว อยากกินปลาบ้าง ยังไงนั่นไงอยู่นั่น เป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นทุกคน ไป ขอกินหน่อยครับขอกินหน่อย ขอกินหน่อยเนาะ เฮ้ยมีตัวใหญ่รอสวบเราอยู่ กินเลย เป็นหมื่นแล้ว เกือบ กินไป เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห101 101บวกเลย โอ้โห23 ล้าน อันดับ1 1.989B เลย อันนี้อันดับ2นะฮะ กุ้ง นี่อันดับ1สวยนะโอเค เกือบ มา เอาที่แล้วแกก็ได้กินฉันเหมือนกัน วันนี้ฉันขอกินแกบ้างค่ะ ได้กินแมงกะพรุนอร่อยมาก งับ กินไปเรื่อยๆฮะ ชิบชิบ เฮ้ยเราอยู่อันดับที่4โอ้ยตัวใหญ่มาสวยครับ เฮ้ยเขาจะอัดมุมเราไม่ ไม่โดนไม่โดนโอเครอดอยู่
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
มากินกุ้ง ชิบชิบ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถู
กินได้หมดเลยโอ้โห
กวิธี ไม่ยากเลยจริงๆข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิ
ตัวใหญ่อยู่ใกล้เกินไปกินดีกว่า เอาไปกินตรงนั้นแทนเฮ้ยฉลามอย่ามาแย่งสิ
น
ไม่นะ
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
โอ้ฉลามแย่งไปแล้ว
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
เฮ้ยสวยแล้วเราเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
ไม่ เอือ
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ
ตาย
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็
ยังมากี่ตัว วะเนี่ย
ดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
กล่องด้วย เอ้ยยับ ออกไงเนี่ย
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือเข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ต้องให้โดนกินก่อน กินไหม พี่ใหญ่ครับกินไหมครับเ
ล้างแบบไหนดี
ปลี่ยนปลากัน
ถึงจะถูกวิธี
ปลาได้ดีสุดแล้ว
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
ไป ฟาร์มอัตโนมัติเลย ชึบชึบ
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
ให้กินไปเรื่อยๆแล้วกัน ให้ตัวมันใหญ่
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
ชึบชึบ
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
กินไป
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
งับงับ
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
2,000แล้ว
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย้
เอ ย
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
พี่อย่าเพิ่งพี่ โอเคมาเริ่มกินกันโอ้ยแหลกๆ มากินกิน โอ้ย อ๋อถ้าเรากินไส้เดือนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะฮะ เอ้ยพี่ใหญ่มาทำไม เอ้ยสวยแล้วสวยแล้วเราคือเป้าหมายต่อไปของเขา โอเค โอ้พี่ใหญ่มาแล้ว ขอกินไส้เดือน ไม่ อย่าไปแย่งนะ สวยแล้ว เราโดนอึดอัดเข้ามา กินไปก่อน ไปกินไส้เดือนนะ กุ้ง ลอยไป ว่ายน้ำไป กินนี่ด้วย ยำยำ ขอกินไส้เดือน ย่า 10,000แล้ว กินกุ้ง ปลาตัวนี้กินได้ทุกอย่าง กินไป เราอยู่ระดับที่เท่าไหร่เนี่ย ระดับที่7ลูกพี่ใหญ่มา เอาแล้วดูขนาบสองข้างแล้ว ชิดมุมไว้ หลอกหลอก กินเข้าไป รอบนี้ผมก็จะเล่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะ ขี้เกียจเล่นแล้ว ยำยำ ยำยำ ไม่ได้ขอกิน วันนี้มาปลาน้อย ข้าเป็นปลาใหญ่ สวัสดี โอ้ย กินทีมันตัวใหญ่เลย โอ้ย ไปดีกว่า อย่าเพิ่งกินหนูเลยนะ นี่ไปกินคนนั้นดีกว่า วันนี้มาน้อง อย่าแย่งอย่าแย่ง ขอบคุณมาก ตัวใหญ่ อันดับที่4นะครับผม กินไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยสีลุงอ่ะสีลุงอ่ะ โดนแน่แก100,000แล้ว โอ้ยคนนั้นไม่เพิ่มโคตรไวเอ๊ะ สวยละ แล้วโดนขนาดสองข้างเออตาย โอเคคนก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย